สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามา อัปเดตบรรยากาศในบขสสุรินทร์ก่อนวันหยุดยาวนะคะเพื่อน วันนี้ก็เป็นวันทำการวันสุดท้ายนะคะ เรามาเก็บบรรยากาศในบขสกันนะคะ ไปชมเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศบขส วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ พรุ่งนี้ ยี่สิบแปด ก็จะเป็นวันหยุดยาวนะคะ หยุดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเลยนะคะเพื่อน ก็เป็นวันหยุดยาวนะคะ เราเลยมา อัปเดตสถานการณ์ในบขสให้ชมกันนะคะ นี่ก็แปดนาฬิกาเสร็จๆแล้วนะคะเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเราเดินชมนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะคันที่สวยๆสวัสดีสุรินทร์นะคะออกเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะสวัสดีสุรินทร์มีสองเที่ยวนะคะมี ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะเพื่อน ตรงนี้นะคะคันสวยๆนะคะ รถทัวร์สุรินทร์สวยมากเป็นรถ นอนนะคะชั้นหนึ่งเลยนะคะเพื่อนรถนอนแอร์เลยนะคะ จองตั๋วได้เลยนะคะทางอินเทอร์เน็ตเอ้ยเออทางไลน์นะคะเพื่อนก็ add ไลน์ได้เลยจองตั๋วได้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศในบขสเรานะคะ หลังมาก็จะเป็นรถนครราชสีมาสุรินทร์นะคะ นครราชสีมาก็วิ่งทั้งวันนะคะพี่ นี่คือบรรยากาศ ที่พักผู้โดยสารเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สุรินทร์ท่าตูมรัตนบุรีออกทุก สิบ ยี่สิบนาทีเลยประมาณนั้นนะคะ ตัวนะคะ นครราชสีมาก็จะผ่านหนองกี่นางรองปักโคนชัยปราสาทนะคะไอปราสาทปักโคนชัยนางรองหนองกี่นะคะเข้านครราชสีมา ตรงนี้ก็จะเป็นรถตู้นะคะ แล้วก็อันนั้นปหนึ่งขอนแก่นสุรินทร์นะคะเพื่อน ออกประมาณแปดนาฬิกาเศษๆนะคะรถขอนแก่นนะคะเพื่อน ก็จะเป็นรัตนบุรีนะคะอันนี้รถสายผ่านบ้านแอดนะคะ เรา จะวิ่งสายระยะยาวก็ออกจากสุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะเส้นนี้ ออกรัตนะออก ทางเส้นท่าตูมนะคะ รัตนะจะมีสองเส้นทางนะคะเพื่อนก็จะไปเส้นศรีขอรภูมิด้วยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นรถ กำลังเข้ามานะชินเกียรตินะคะชินเกียรติโคราชวิ่งทุกวันนะคะเพื่อนอันนี้รถไฟอุบลโคราชภูเก็ตนะคะ อันนั้นนะคะ กำลังเข้าบขสสุรินทร์นะคะ นี่นะคะรถชินเกียรติโคราชภูเก็ตโคราชอุบลนะคะ ก็มาจอดเทียบอยู่บขสสุรินทร์นะคะช่วงนี้ช่วงเช้าก็จะมีนะคะอันนี้รถชินเกียรตินี้วิ่ง วิ่งทุกวันนะคะเพื่อนไป มีจะไปภูเก็ตนะคะ โคราชไปอุบลนะเพื่อน เดี๋ยวเพิ่งมาจอด ส่งผู้โดยสารที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆของชินเกียรติก่อนนะคะเพราะว่ารถคันรถทัวร์ชินเกียรติจะสวยมากนะคะเพื่อนแล้วก็เป็นรถทัวร์ที่ รถนอนที่สวยนะคะ จัดว่าสวย สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถทัวร์ที่สวยที่สุดเลยนะ จอดนานนะคะคันนี้โชเฟอร์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเก็บภาพรถคันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะไปจอดฝั่งนู้นหรือเปล่านะคะหรือจะออกเลยนะคะถ้าออกก็จะออกข้างหลังเลยนะคะ ดูว่าจะอ้อมหรือเปล่าหรือว่าจะออกเลย อ้อมนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อ้อมไปจอด รอรับผู้โดยสาร ไม่ไม่ไม่ออกเลยนะคะ ก็มาเข้าไม่มีผู้โดยสารก็จะออกฝั่งนี้เลยนะคะชินเกียรติก็จะออกฝั่งนี้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศบขสนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกช่วงวันหยุดก่อนวันหยุดยาวนะคะ เอฟ ซี อันนี้บรรยากาศรถเข้านะคะฝั่งนี้นะคะ นี่ทางฝั่งรถเข้า ยังไม่มานะคะ เอฟ ซี แท็กซี่ยังไม่มาจอดนะคะเพื่อนก็มีแท็กซี่มิเตอร์แต่ว่าแท็กซี่ยังไม่เข้ามานะคะ ค่ะรถ นครราชสีมานะคะ โคคา ใช่ไหมคะข้างหน้า โคราช เออโคราชโคราชโอ้ยนะ อันนี้รถร้อยเอ็ดกำลังเข้ามานะคะจี ร้อยเอ็ด เมืองสวงร้อยเอ็ดค่ะ ก็จะไปจอดอยู่ฝั่ง คนลงอยู่ฝั่งโน้นนะคะเพื่อน ค่ะร้อยเอ็ด ก็จะมาส่งผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะพี่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เข้ามานครชัยแอร์กรุงเทพนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี จะเห็นบ่อยๆนะคะเพราะว่ารถนครชัยแอร์จะเยอะมากนะคะเพราะว่า มี อู่รถที่สุรินทร์ของเรานะคะก็จะเป็นรถนครชัยแอร์นะคะ เป็นรถร่วมบขสที่ มีคิวรถและก็เยอะที่สุดนะคะในสุรินทร์นะคะก็จะวิ่งตลอดเลยนะคะก็จะมีนครชัยแอร์ควบคู่กับ ด่วนเก้าเก้านะคะประมาณนั้นนะคะเราจะเห็นรถนครชัยแอร์เต็มไปหมดเลยนะคะในสุรินทร์เพราะว่าเกือบจะทุกเที่ยวเลยนะคะทั่วไทยเลยนะคะ ก็จะมีนครชัยแอร์ก็อยู่ตรง ชุมชนปัทมานนท์นะคะเพื่อนอยู่ใกล้ๆบ้านแอดนะคะก็จะเป็นคิวรถอยู่ตรงนั้นนะคะ นครชัยแอร์จะเยอะนะคะเพื่อน อันนั้นขอนแก่นก็จะออกแล้วนะคะ ก็ได้เวลาออกนะขอนแก่นก็จะประมาณแปดโมงกว่าๆก็จะออกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่วนเก้าเก้าคันที่สองหรือเปล่า ออกสิบนาฬิกาหมอชิดสองนะคะคันนี้นะคะ เข้ามาเทียบท่าแล้วนะคะ ตรงแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอีกหนึ่งคันที่ เก้าเก้าออกไปนะคะขอนแก่นออกไปแล้วนะคะสี่อันนี้เดี๋ยวก็เก้าเก้าเข้าเข้ามานะคะเก้าเก้านี่ออกสิบนาฬิกากว่าๆจะฝั่งนี้เดี๋ยวเก้าเก้าก็จะไปต่อที่มุมนั้นนะคะฝั่ง ฝั่งรถบัสจะจอดฝั่ง ข้างขวามือนะคะรถตู้จะจอดฝั่งนี้นะพี่สี่ เราเก็บบรรยากาศให้พอสมควรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศข้างในแล้วเราจะจบคลิปกันนะคะ นี่นะคะนครชัยแอร์เข้ากรุงเทพก็จะมาจอดฝั่งนี้นะคะ เก้าโมง เดี๋ยวก็ออกแล้วนะคะจีนะคะ แปดโมงกว่าๆก็จะรับคุณมาจากอู่นครชัยแอร์ที่หน้าบ้านเรานะคะ นี่นะคะเยอะมากอันนี้คือบริเวณด้านในนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็เราให้ชมด้านนอกแล้วก็มาด้านในผู้โดยสารนะคะก็จะมีรถนครชัยแอร์รถนครราชสีมา นะคะ วิ่ง ทั่วไทยเลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะมาอัปเดตสถานการณ์ก่อนวันหยุดยาวนะคะ ก็วันหยุดก็จะมี ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็จะเป็นพรุ่งนี้ก็เป็นวัน ที่ ยี่สิบแปด ก็เป็นวันสำคัญนะคะวันเกิดของวัน ประสูติของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็จะเป็นวันหยุดยาวเลยนะคะเพื่อนที่ จวบกับเข้าพรรษาพอดีนะคะ ก็เทศกาลหยุดยาวก็ขออวยพรให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุข แล้วก็ สุขอยู่ที่บ้านหรือว่าไปพักผ่อนไปเที่ยวที่ไหนขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะเดินทางปลอดภัยทุกที่ ทุกเวลานะคะ แล้วก็อวยพรให้กับทุกคนมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราได้ดีเสมอมานะคะชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้ นำเสนอคลิป ใหม่ๆดีๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไปอัปเดตสถานการณ์ใหม่ๆต่อไปนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ